สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่อง Kaewkao พยากรณ์นะคะ Kaewkao1624 ในช่อง YouTube แล้วก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายน พ.ศ. 2565 นะคะ ของคนที่เกิดวันเสาร์ นะคะ ก็ เป็นการดูดวงโดยภาพรวมนะคะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเรามาดูซิว่าในวันเสาร์ <laughs> ไม่ใช่ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ คนเกิดวันเสาร์จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ดูเป็นไกด์ไลน์ ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ 8 เหรียญขึ้นมานะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะแบบรักในสิ่งที่ทำนะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตมากนะคะ หรือว่ามีแรงบันดาลใจใหม่ๆเนาะ อุ้ย6เหรียญขึ้นมา ว้าว การเริ่มต้นนะคะ การได้รับความช่วยเหลือ เอา Devil มาทำไม Devil มาทำไมคะ Five of Swords Nine of Wands Nine of Cups โอ้ ในเดือนกันยายนนะคะ ชาววันเสาร์เนาะ คือแก้วมองเห็นพลังงานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยของความสุขหรือว่าแรงบันดาลใจนะคะ การได้รับความช่วยเหลือหรือว่าการได้แบบได้รับโอกาสดีๆด้วยนะ แต่ส่วนมากเนี่ยจะเป็นแบบ ความช่วยเหลือหรือว่าการได้รับการ support นะคะ ในการเริ่มต้นอะไรหลายๆอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานหรือว่าสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบนะคะ แรงบันดาลใจที่คุณอยากจะทำอะไรก็ตาม คุณก็จะได้รับการสนับสนุนนะในเดือนนี้ คือ เป็นอะไรที่แบบเป็นพลังงานบวกแบบ ที่มาจากตัวคุณเองนะคะ ความมั่นใจด้วยนะ ความมั่นใจความแบบรู้สึกว่าพลังงานของคุณเต็มเปี่ยมนะคะ แต่ว่าในส่วนของที่มีเดวิลขึ้นมานี้นะคะ แก้วมองว่ามันอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของการตัดสินใจหรือว่าการแบบ มีเขาเรียกอะไรอะบุคคลนะคะ บุคคลที่อาจจะไม่ได้หวังดี หรือว่าบุคคลที่แบบคอยจ้องจับผิดคุณ หรือว่าคอยที่จะแบบ ขัดแข้งขัดขาอะไรแบบนี้ค่ะ คนคนนี้คืออาจจะเป็นคนที่เขาแบบ เขาเรียกอะไร อยู่ในชีวิตของคุณนะคะ เป็นคนใกล้ชิดหรือว่าเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วก็ได้นะคะ เป็นคนที่คอยแทงข้างหลังคุณอยู่ตลอดเวลา คือเดือนนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย แก้วมองว่าคุณจะสามารถเริ่มต้นได้โดยตัวของคุณเอง แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ควรระวังก็คือขึ้นมาเลยก็คือว่า ให้ระวังคนที่จะแทงข้างหลังแม้กระทั่งว่าการที่คุณเริ่มต้นทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คิดโปรเจกต์ใหม่ๆ การริเริ่มทำอะไรที่เป็นการแบบ create สิ่งใหม่ๆขึ้นมา ก็จะมีคนแอบแบบ copy ผลงานคุณขโมยผลงานคุณ หรือว่าการนินทาใส่ร้าย เกิดขึ้นก็ได้นะคะในเดือนนี้เนาะคือตัวคนคนนี้มีลักษณะที่แบบว่าก็เป็นคนที่มีความแบบขี้อิจฉาอยู่เหมือนกันนะคะคุณกับเขาอาจจะเคยมีประเด็นกันมาก่อนก็ได้เนาะอันนี้เป็นคำเตือนจากไพ่นะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูกันทีละเรื่องนะคะการเงินการงานความรักความสัมพันธ์นะคะขอดู การงานก่อนการงานเป็นอย่างไร การงานมี Eight of Wands ขึ้นมาเนาะ หรือแม้กระทั่งความถนัดนะคะสิ่งที่คุณถนัดอยู่แล้วเนี่ยคุณสามารถนำมาแบบ ทำอะไรใหม่ๆ ให้กับคุณได้นะคะอาชีพใหม่ๆของคุณเนาะ The Tower ขึ้นมา The Chariot การงานนะคะมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางหรือว่าเดินทางแบบปุบปับฉับพลันนะคะสิ่งหนึ่งที่ควรระวังก็คือว่าให้เช็คยานพาหนะให้ดีหรือแม้กระทั่งวางแผนการเดินทางให้ดีนะคะคืออาจจะเป็นเหตุปุบปับฉับพลันแล้วฉันจะวางแผนยังไงล่ะก็คือพยายามมีสติในการเดินทางหรือว่าการใช้ชีวิตให้มากๆนะคะมันก็ไม่ได้มีอะไรร้ายแรงแต่คือการแบบปุบปับฉับพลันอะไรแบบนี้หรือว่าเราไม่ทันตั้งตัวอย่างเงี้ยก็คือแบบมีสติแล้วก็วางแผนให้รอบคอบไว้ก่อนจะดีกว่านะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการแบบ ไปดิวไปติดต่อหรือว่าการออกไปหาเขาเรียกอะไรแรงบันดาลใจหรือว่าการออกไปพบลูกค้าการออกไปเจอผู้คนใหม่ๆก็ได้นะคะที่ <laughs> ขออภัยที่เกี่ยวกับการงานนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางเนาะในเรื่องของหน้าที่การงานเกี่ยวกับงานของคุณนั่นแหละนะคะ เดินทางไกลก็ได้นะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติก็ได้นะคะ หรือว่าแม้กระทั่งการแบบย้ายงานไปทำงานที่ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะการเริ่มต้นอ่ะมันก็อาจมันก็ไม่ได้หมายความว่าเริ่มต้นโปรเจกต์เริ่มต้นงานแบบ create งานใหม่ก็ได้มันหมายถึงการเริ่มงานใหม่การย้ายงานใหม่ก็ได้นะคะแต่สิ่งที่ได้เริ่มใหม่ได้ทำใหม่เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณถนัดอยู่แล้วนะคะ คืออย่างเดวิลแล้วก็อุปสรรค ที่เกิดกับผู้คนเนี่ยอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของเกี่ยวกับหน้าที่การงานเสมอไปนะอาจจะเป็นวนเวียนอยู่ในชีวิตหรือว่านำเอาเรื่องไม่สบายใจสิ่งไม่สบายใจมาให้คุณนะคะก็ได้เนาะ ทีนี้เรามาดูการเงินกันหน่อยการเงินชาววันเสาร์นะคะเป็นอย่างไรบ้าง การเงิน Justice ขึ้นมานะคะ ว้าว King of Cups King of Swords การเงินในเดือนกันยายนนะคะ ชาววันศุกร์เนาะคุณจะได้รับผลตอบแทนหรือว่าได้รับผลประโยชน์อะไรก็ตามในก่อนหน้านี้ที่คุณทำไปนะคะ อย่างสมเหตุสมผลแล้วก็ยุติธรรมกับคุณนะคะ คุณจะมีความรู้สึกพึงพอใจในผลประโยชน์ที่ได้ นะคะ นั่นคือหมายความว่าถ้าใครก็ตามนะคะ ที่กำลังรอเก็บเกี่ยวบางสิ่งบางอย่างอยู่ คุณจะสามารถทำได้ในเดือนกันยายนนะคะ คุณจะสามารถได้รับผลเหล่านั้นในเดือนกันยายน แม้กระทั่งความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินก็ตามนะคะ การยื่นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายบัญชีอะไรใดๆต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเงินการแบบ กู้เงินตรงๆก็ได้ หรือว่าอะไรใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะคะ ความช่วยเหลือเนาะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแบบสามารถที่จะ manage หรือว่าจัดการไม่ใช่สิ มีได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินเข้ามาเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เป็นคำเตือนเกี่ยวกับการเงินนะคะ ก็คือว่าให้ระวัง การเขาเรียกอะไรอ่ะ สายเปย์หรือว่าการเข้าไปร่วมงานปาร์ตี้ หรือว่าการ ถูกชวนไปแบบทำกิจกรรมอะไรใดๆก็ตามที่ต้องใช้เงินนะคะ คือให้คิดพิจารณาตัดสินใจให้ดีๆนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งว่าบางคนเนาะพอมีเงินเข้ามาก็อยากที่จะเปย์ตัวเอง อยากที่จะหาความสุขให้กับตัวเองนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องตรงนี้ด้วยนะคะ มีเกณฑ์ของคนที่จะเข้ามายืมเงินคุณไหมนะคะ ก็มองว่าอาจจะมีแบบมีเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะ แต่ว่าให้ตัดสินใจให้ดีนะคะ เพราะว่า คือเหมือนกับว่าถ้าออกไปแล้วเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่ได้กลับมาเนี่ย ก็อาจจะนานหน่อยนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงตามเป้าที่คุยกันไว้เนาะ งานประจำนะคะ ก็ยังสามารถทำเงินให้ได้เป็นอย่างดีนะคะ เมื่อกี้แบบคือร้านอยู่ตรงข้ามกับ กู้ภัยนะคะ เกิดอุบัติเหตุก็มีเสียงแทรกเข้ามาต้องขออภัยด้วยนะ อยากจะสต็อปคลิปแหละ แต่ว่ากล้องอยู่ไกลนะคะ เอาแหละ ทีนี้นะคะ ความรักนะคะ เรามาดูความรักความสัมพันธ์กันหน่อย ความรักความสัมพันธ์ของชาววันเสาร์ ในเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไรบ้าง ว้าว Nine of Cups King of Wands Queen of Wands ขึ้นมานะคะ สวยชะ Three of Wands The Hangman ความรักนะคะ ขอดูคนมีคู่ก่อนนะคะ คนมีคู่ชาววันเสาร์ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ความรักของคุณอาจจะเต็มไปด้วยแบบแรงปรารถนานะคะ passion หรือว่าการทำอะไรที่แบบ ทำอะไรร่วมกันนะคะ การดึงดูดซึ่งกันและกัน หรือว่าแม้กระทั่งการที่ต่างฝ่ายต่างก็แบบคือมีความเป็นผู้นำนะคะในความสัมพันธ์เนาะให้ระวังส่วนนี้ให้ดี แต่ว่าแก้วมองว่ามันเป็นการแบบความเอาใจใส่นะในลักษณะของการที่ก่อนหน้านี้อาจที่จะละเลยกันไป หรือว่าอาจที่จะแบบไม่ค่อยมีเวลาให้กัน หรือว่าไม่ค่อยให้ความสนใจกันสักเท่าไหร่ แต่ว่าเดือนนี้เหมือนกับว่าพวกคุณน่ะจะมีแรงปรารถนาที่ดีต่อกันมากขึ้นนะคะ หันหน้าเข้าหากันแล้วก็มีกิจกรรมที่จะได้ทำร่วมกันมากขึ้นเนาะแต่ว่า สิ่งหนึ่งนะคะที่เป็น The Hangman ขึ้นมานะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบคือบางอย่างเนี่ยเราทำเพราะว่าอาจจะเป็นบางคู่นะคะอันนี้พูดถึงบางคู่เนาะ อาจจะเป็นในส่วนของหน้าที่หรือเปล่าแล้วก็ ยังไม่ค่อยรู้สึกว่ามันจะต้องอินเทนอะไรขนาดนั้นนะคะก็เลยแบบไม่ค่อยแน่ใจว่ามาถูกทางไหม ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนมีคู่ขอดู The Hangman เพิ่มหน่อย การลังเลนะคะ แก้วมองว่า คนมีคู่นะคะคือ คุณอาจที่จะคือมันจะมีโมเมนต์ที่แบบว่าห่างกันมานานหรือว่าไม่ค่อยให้ความสำคัญไม่ค่อยสนใจกันสักเท่าไหร่หรือว่าอาจจะคุยกันแต่ว่าไม่ได้คุยกันในลักษณะที่เป็นการเปิดใจสักเท่าไหร่นะคะในเดือนนี้คือเหมือนกับว่าจะหันหน้าเข้ามาแบบปรับความเข้าใจกันหรือว่าหันหน้าเข้ามาแบบทำหน้าที่ของคนรักที่ดีให้มากขึ้นแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะโอเคหรือเปล่ามันจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้นไหมแก้วสนับสนุนให้ทำต่อไปนะคะอะไรก็ตามแม้ว่าจะเป็นในเรื่องของ การกระทำที่คุณรู้สึกว่าคุณละเลยอะไรอย่างเงี้ยคือทำไปก่อนนะคะแล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอะพัฒนาขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะจะมีความรู้สึก เข้าอกเข้าใจแล้วก็รักกันมากขึ้นนะคะมีความมั่นคงในความสัมพันธ์มากขึ้นเนาะสำหรับคนมีคู่นะคะ ทีนี้นะคะสำหรับคนที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะเดือนนี้เหมือนกับว่าตัวคุณเองน่ะเป็นเดือนของการทำ self love นะคะรักตัวเองอยู่ใน safe zone ของตัวเองเนาะก็คือมีความให้ความสำคัญกับชีวิตของตัวเองมากๆนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของงานนะคุณอาจจะมีการเดินทางหรือว่าไม่ค่อยได้อยู่กับที่หรือว่าจะต้องทำโน่นทำนี่จนไม่มีเวลาที่จะมาคิดในเรื่องของความรักหรือว่าสนใจคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะเดือนนี้จึงเป็นเดือนของการทำ self love นะคะการรักตัวเองแล้วก็การใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะสำหรับคนโสดนะคะก็เช่นเดียวกันเนาะ คุณจะเปิดใจแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าคุณไม่สามารถที่จะเลือกได้นะคะว่าจะทำยังไงเนาะบางคนอ่ะอาจจะแบบอุ๊ยฉันไม่ได้มีใครเข้ามาไม่ได้มีช้อยเยอะแยะจะมาเลือกอะไรอาจจะเป็นการเลือกนะคะระหว่างคน ความรัก หน้าที่การงานหรือว่าสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบคือการเลือกมันเป็นอะไรได้หลายๆอย่างเนาะขอขยาย The Hangman สำหรับคนโสดหน่อย คุณมีความสุขกับการอยู่กับตัวเองอะ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณเจ็บปวดมามากพอแล้วแล้วก็ไม่อยากที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะคะถ้าเปิดใจอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคุณก็อยากจะมีรักที่ดีไปเลยนะคะ บางคนนะคะอธิษฐานขอพรนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาลจาก อะไรก็ตามที่คุณเชื่อมั่นเชื่อถือนะคะขอให้คุณได้เจอคนที่รักคุณจริงใจกับคุณจริงๆเนาะคนที่แบบไม่ทำอะไรลับหลังคุณนะคะคนที่เข้ามาแล้วให้คุณเป็นตัวจริงชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณอาจจะขอพรในสิ่งเหล่านี้นะคะซึ่งก็ต้องใช้เวลานะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะไม่ใช่บางสิ่งบางอย่างหรอกแก้วมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีเวลาของมันนะคะบางสิ่งที่เราร้องขอเราอาจจะไม่ได้ในตอนนี้แต่วันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราลืมไปแล้วอ่ะว่าเราเคยขอสิ่งเหล่านี้ไว้สิ่งเหล่านั้นอ่ะจะย้อนกลับมาหาคุณนะคะเหมือนกับบางทีอ่ะโชคชะตาชอบเล่นตลกกับความรู้สึกของคนนะพอย้อนกลับมาถึงเวลานั้นคุณอาจจะยังไม่พร้อมหรือว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้องการแล้วก็ได้นะคะ อันนี้ก็ เป็นในเรื่องของความเชื่อแล้วก็ความรู้สึกเนาะเป็นกำลังใจให้คนโสดนะคะทีนี้เรามาดูภาพรวมกัน ชาววันเสาร์นะคะในเดือนกันยายนภาพรวมของคุณ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เดินทางนะคะเด่นๆเลยเนาะในเรื่องของการเดินทางนะคะติดต่อสื่อสารแลกเปลี่ยนข้อมูลซื้อขายสินค้าหรือแม้กระทั่งการไปทำงานนะคะเด่นมากเลยนะในเดือนกันยายนนะคะ ผู้คนนะคะ ความมั่นคง แล้วก็ ความอดทนนะคะเดือนนี้ในเรื่องของผู้คนนะอาจจะมีเนี่ยแหละเข้ามาทดสอบจิตใจทดสอบความรู้สึกของคุณนะคะเจ้าเดวิลเนี่ยก็คือว่าไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนะคะสุดท้ายแล้วนะเขาไม่สามารถที่ทำอะไรคุณได้เพราะว่าคุณเองเนี่ยจะเป็นคนที่จัดการปัญหาเหล่านั้นได้นะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อในลางสังหรณ์เชื่อใจตัวเองนะคะแล้วก็รักและเคารพตัวเองมากๆเลยนะคะสำหรับคนวันเสาร์เนาะดังนั้นนะสิ่งเหล่านี้จะไม่เป็นอุปสรรคสำหรับคุณมากแต่อาจจะเข้ามาให้รำคาญใจเข้ามาให้เห็นตัวตนธาตุแท้ของคนคนหนึ่งหรือว่าสถานการณ์หนึ่งที่คุณจะได้เรียนรู้แล้วก็จะเก็บไว้เป็นบทเรียนเพื่อที่จะสามารถแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปในอนาคตได้นะคะในเรื่องอื่นๆเนาะ สิ่งหนึ่งเป็น keyword สำคัญเลยก็คือความอดทนนะคะความอดทนแล้วก็โฟกัสในสิ่งที่เป็นความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณสิ่งที่คุณทำเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยจะนำเอาเรื่องราวดีๆนำเอาข่าวดีนำเอาประโยชน์ดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะคือทำอะไรก็ได้อย่างนั้นเนาะคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะในสิ่งที่คุณได้ทำไว้ หรือแม้กระทั่ง ใครก็ตามที่ทำอะไรกับคุณนะคะผลเหล่านั้นก็จะย้อนกลับไปหาเขาเนาะเรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติม ว้าว มองโลกในแง่ดีนะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะ ตอนนี้โชคชะตาเข้าข้างคุณนะคะ คือทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะคะ ทำดีได้ดีได้ดีมากนะคะ แต่ว่าถ้าทำไม่ดีก็ระวังไว้ Prosperity มาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแบบ คิดบวก มองโลกในแง่ดี สร้างพลังงานดีๆ แรงสั่นสะเทือนดีๆ ในตัวของคุณนะคะ จะดึงดูดเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามา แม้กระทั่งความช่วยเหลือนะ อย่างที่แก้วบอกไป ความช่วยเหลือการได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลนะคะ ความมั่นคงเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าการเงินการงานซะทีเดียวนะ แต่หมายถึงว่าความมั่นคงทางชีวิตทางจิตใจ ความมั่นคงทางจิตวิญญาณ การเติบโตในเรื่องของจิตวิญญาณที่ดีนะคะ คือคุณจะเป็นคนที่มีศักยภาพในการดำเนินชีวิตมากๆเลยนะ เปิดใจนะคะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เข้ามา แล้วก็อย่าละเลยนะคะ ในศักยภาพความรู้ดั้งเดิมประสบการณ์ที่คุณมีอยู่นะคะ ฝึกฝน ให้มันเกิด เขาเรียกอะไรอะ ความเคยชินความชำนาญนะคะ แล้วพัฒนาตัวเองไป โดยที่ไม่ต้องไปสนใจคนรอบข้างที่เขาเข้ามาเป็น toxic ในชีวิตของคุณนะคะ คือใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นอย่างที่แก้วบอกไปนะ ในตอนนี้ถ้าคุณเริ่มพัฒนาตัวเองนะคะ ตั้งแต่เดือนกันยายนเนี่ยเป็นต้นไปแก้วมองว่าคุณจะสามารถบรรลุถึงเป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้ได้อย่างแน่นอนนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ จงโชคดีกันทั่วหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย